สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆคน วันนี้จะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะมาชมค่ะ การรีวิวบ้านค่ะ บ้านหลังแรกนะคะ บ้านหลังแรกของแอดมินค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านสองชั้นค่ะ สร้างด้วยอิฐ อิฐมอญนะคะ อิฐมอญทั้งหลังเลยที่แอดมินรู้เพราะว่าตอนที่เขากำลังสร้างใหม่ๆ ไม่ใช่สร้างใหม่ยังกำลังเพิ่งจะก่อนะคะ แอดมินก็ได้มาทำการจองการซื้อผ่อนดาวแล้วค่ะ บ้านหลังนี้นานแล้วนะคะ แต่ว่าเขาใช้วัสดุก่อสร้างอย่างดี อิฐมอญแล้วก็ฝังเข็มลึกมาก บ้านหลังนี้ สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ แต่ไม่ร้าวไม่อะไรนะคะ คือดีมากเลยค่ะ เขาใช้วัสดุดีค่ะ สมัยก่อนนะคะ ของมันก็ใช้แต่ของดีๆ อิฐก็อิฐมอญทั้งหลัง ไม่ใช่อิฐบล็อกนะคะ อิฐมอญเนี่ยค่ะ แต่ห้องน้ำสองห้องน้ำนะคะ แต่ห้องน้ำถ้าว่ามากับอันแรกอะ ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ เอามารีโนเวทใหม่ค่ะ นี่นะคะ บ้านหลังแรกของฉันนะคะ เป็นบ้านสองชั้น นี่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็เหลือ อ่า เหลือเยอะๆเลยค่ะนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็มีที่ว่างเหลือ ตอนมากับหมู่บ้านใหม่ๆมันจะไม่เป็นแบบนี้ค่ะ เราต่อเติมขึ้นมาอีกนะคะ ต่อเติม เทปูนปูกระเบื้องขึ้นมาเพิ่มเติมอีกค่ะ ตรงนี้ก็ต่อเติมออกมานะคะ เป็นห้องห้องครัวค่ะ ต่อเติมออกมาจากที่มีที่ทางโครงการเขาทำไว้ให้ค่ะ นี่ค่ะ บ้านหลังแรกนะคะ บ้านหลังแรกของแอดมินของยุพาชาแนลค่ะ นี่ค่ะ อ่า อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำก็มา อ่า รีโนเวทใหม่นะคะ ตอนที่มาจากโครงการไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นบ้านสองชั้นนี่ค่ะ บันไดขึ้นไป อ่า ชั้นสองนะคะ ข้างบนชั้นสองนะคะ จะมีห้องนอนสองห้องนะคะ แล้วก็ห้องโถงหนึ่งห้อง ห้องนอนนี้รู้สึกจะอยู่ที่สี่คูณสี่ค่ะ สี่คูณสี่เมตรทั้งสองห้องเลยนะคะ แล้วก็ห้องโถงนะคะ เป็นห้องที่กว้างพอสมควรค่ะ น่าอยู่นะคะ บ้านหลังนี้เย็นสบายค่ะ เข้ามาแล้ว อ่า ไม่รู้สึกเย็นเย็นจริงๆกับบ้านหลังนี้ เพราะอยู่มาตั้งสามสิบกว่าปีนะคะ แต่ปัจจุบันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว อ่า ไปอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ ไม่ได้ไกลกันมากนะคะ วันนี้มารีวิวบ้านนะคะ ให้ทุกๆคนได้ชม บ้านของแอดมินค่ะ เป็นบ้านหลังแรกนะคะ คลิปนี้นะคะ
หน้ามาดิ
ต้องลาแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย